สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้วันพุธที่ สาม ธันวาคม มาอัปเดตสถานการณ์ทองคำกันหน่อยครับ ยินดีต้อนรับสู่เจาะลึกราคาทองคำแบบเพื่อนคุยกันครับ ใครที่เห็นการร่วงลบ แปดร้อยห้าสิบ บาทเมื่อวานแล้วใจหายใจคว่ำบ้างครับ ยกมือขึ้น วันนี้ทองคำมาขอไถ่โทษแล้วครับ เปิดตลาดมาปุ๊บ บวกกลับทันที บวก สองร้อย บาท ราคาทองแท่งขายออกกลับมายืนที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้อย่างรวดเร็ว ทองคำวันนี้เหมือนได้นอนเต็มอิ่มครับ ดูจากกราฟจะเห็นว่ามันดีดตัวกลับขึ้นมาจากเมื่อวานอย่างสวยงาม โดยมีค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนแอลงคอยหนุนหลังอยู่ และแรงซื้อที่เข้ามาเพราะนักลงทุนมองว่าราคาถูกไปแล้วต้องรีบซื้อ แต่เพื่อนๆต้องระวังดูจาก อาร์ เอส ไอ ตอนนี้สิครับ พุ่งไปเกือบ เจ็ดสิบสี่ นี่คือสัญญาณว่าแรงซื้อกลับมาเร็วและแรงเกินไป อาจจะหมดแรงช่วงกลางวันได้ครับ คำแนะนำแบบเพื่อนซี้สำหรับคนที่ซื้อตอนที่มันร่วงหนักๆเมื่อวาน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีในการแบ่งขายทำกำไร ล็อกกำไรไว้ก่อนครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ อย่าเพิ่งไล่ราคา ควรรอให้ราคาพักตัวลงมา หรือรอสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ค่อยเข้าซื้อนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ถ้าบทวิเคราะห์ทองคำสไตล์เพื่อนเมาส์มอยแบบนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำดีๆ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนครับ เจอกันใหม่รอบเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ บ๊ายบาย